เราเข้าสู่เดือนสุดท้ายของปีกันอีกแล้วนะครับ 1 ปีผ่านไปไวมาก และวิดีโอรวมเกม PC น่าเล่นประจำไตรมาสก็ดำเนินมาถึง episode สุดท้ายของปี 2024 ครับ ซึ่งเกมทั้งหมดนี้ 90% ผมเล่นมาแล้วนะ ฉะนั้นผมสามารถการันตีให้ได้เลยว่า ทุกเกมคือเกมที่ผมเล่นแล้วชอบเล่นแล้วสนุก ก็คือผมกรองมาให้แล้วผ่านประสบการณ์การเล่นของตัวเอง นอกจากนั้นที่สำคัญก็คือวิดีโอนี้เกิดขึ้นได้เพราะ ASUS AMD Radeon RX 7000 Series ครับ เอาล่ะทั้ง 10 เกมที่ผมเลือกมามีอะไรบ้าง เชิญคุณผู้ชมรับชมกันได้เลยครับ เกมที่ 1 Silent Hill 2 นี่คือเกมที่ผมสามารถบอกได้ว่า ถ้า Game Award มีรางวัล Best Survival Horror of the Year Silent Hill 2 สำหรับผมคือเกมที่จะได้รางวัลนี้ประจำปีนี้ครับ เนื้อเรื่องของเกมจะเกี่ยวข้องกับเจมส์ซันเดอร์แลนด์ที่ออกเดินทางกลับไปยังเมือง Silent Hill หลังจากที่เขาได้รับจดหมายจากแมรี่ภรรยาผู้ล่วงลับของเขาซึ่งเหมือนกับว่าเธอยังไม่ตายและยังรอเขามาเจอที่เมืองแห่งนี้ เจมส์เข้าไปในเมืองพร้อมกับพบว่าภายในนั้นเป็นเสมือนเมืองร้าง และไม่นานอสุรกายตัวแรกก็ปรากฏตัวเข้าโจมตีพระเอก เจมส์จึงต้องพยายามเอาตัวรอดและหาทางไปเจอแมรี่ให้ได้ Silent Hill 2 จึงมีเนื้อเรื่องที่เต็มไปด้วยความลี้ลับ ช่วยให้เราค้นหาความจริง ในขณะเดียวกันระบบการเล่นในสไตล์ Survival Horror ก็ทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์พร้อม ทั้งความเข้มข้นในตอนต่อสู้ การบริหารทรัพยากร และก็ Level Design ที่ลากผู้เล่นเข้าไปในสถานการณ์ที่บีบคั้นใจเต้นแรง เกมมี playtime โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 20 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีฉากจบให้ผู้เล่นมากถึง 8 แบบ ฉะนั้นถ้าอยากได้ฉากจบครบก็เล่นกันคุ้มแน่นอนครับ เกมที่ 2 Call of Duty Black Ops 6 เกมนี้ผมเล่นในระบบ Xbox PC Game Pass นะครับ และณตอนที่ผมทำวิดีโอนี้ผมก็เล่นไปแล้วกว่า 50 ชั่วโมง ซึ่งทั้ง 50 ชั่วโมงนั้นยังไม่ได้ไปแตะโหมดในเรื่องเลย หลังๆผมเป็นแบบนี้นะ กับ Call of Duty คือเล่นแต่โหมด Multiplayer เป็นหลัก จะมาเล่นแคมเปญช่วงหลังๆ ตอนที่คิดว่าจะทำวิดีโอในเรื่อง Call of Duty Black Ops 6 จากประสบการณ์ของผม จุดที่ทำให้เกมเปลี่ยนไปก็คือระบบ Omni Movement เพราะมันทำให้ขอบเขตในการเล่นกว้างขึ้น โดยเฉพาะการกระโดดแล้วหมอบกับพื้นเพื่อเข้าสู่พื้นที่เป้าหมาย การกระโดดเพื่อหมุนตัวยิง หรือว่าการนอนกับพื้น แล้วเราสามารถหมุนตัวเพื่อยิงในทิศทางต่างๆ ได้ มิติในการออกแอคชั่นมันจึงกว้างขวางขึ้น สมจริงขึ้น และผมบอกเลยว่าถ้าคุณผู้ชมเล่นเกมนี้นานพอ มันจะเริ่มติดแอคชั่นเหล่านี้ครับ พอเราสลับไปเล่น FPS เกมอื่นแล้วไม่มี Omni Movement เราจะเริ่มขัดใจนิดๆได้เลยครับส่วน gameplay ในด้านอื่นๆก็ตามมาตรฐานของ Call of Duty นะครับ gunfight สนุกฉับไว มีระบบพัฒนาปืน มีระบบ perk ที่ถูกอัปเกรดให้ดีขึ้น ซึ่งผู้เล่นสามารถเลือก skill ในสายเดียวกันเพื่อให้ skill support กันได้ ส่วนเรื่องการโกงว่ากันตามตรงก็ยังมีอยู่บ้างนะครับ มันจะมีคนที่แม่นเกินมนุษย์ยิงทะลุรถบัสได้ แต่ที่ผมเคยเจอก็คือถ้ามีการ report กันระหว่างเกม เหมือนผู้เล่นกลุ่มนี้จะเด้งออกไปเลยครับ ไม่แน่ใจว่าตัวระบบจะเป็นคนกรองให้ด้วยหรือเปล่านะ ยังไงก็ตาม Call of Duty Black Ops 6 สำหรับผมก็ยังเป็นเกมที่ยังเล่นสนุก แล้วก็คงจะวนเข้าไปเล่นเรื่อยๆทุกครั้งที่ว่าง พูดถึง FPS Multiplayer ไปแล้วก็ขอข้ามมาในฝั่งของ FPS Single Player กันบ้างครับ กับ Stalker 2 Heart of Chernobyl เกมภาคต่อที่ว่าด้วยพื้นที่ปิดตาย Chernobyl Exclusion Zone หรือก็คือพิกัดที่เกิดการระเบิดของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ในเกมจะมีการตีความให้มีการระเบิดขึ้น 2 ครั้ง โดยครั้งที่ 2 จะเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดความผิดปกติต่างๆ ขึ้นในอาณาเขตดังกล่าว ทั้งมอนสเตอร์กลายพันธุ์ Anomaly และไอเทมล้ำค่าอย่าง Artifact เรื่องราวในภาคที่ 2 จะให้ผู้เล่นรับบทเป็นสคิฟอดีตทหารยูเครนที่บ้านระเบิดเพราะว่ามี artifact อันนึงมาตกภายในอพาร์ตเมนต์ของเขาสคิฟจึงใช้ artifact อันนั้นเป็นจุดเริ่มต้น จนทำให้เขาจำเป็นต้องเข้าไปภายใน The Zone โดยมีเป้าหมายในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ระบบการเล่นของเกมจะเป็น Open World First Person Adventure ที่ผสมผสานการเอาตัวรอด การสำรวจโลก ทำ quest หลัก quest รอง ซึ่งการเล่นในระดับ normal ก็ถือว่ายากแล้วครับ เพราะผู้พัฒนาเขาตั้งใจให้ผู้เล่นรู้สึกได้ว่า The Zone เป็นอาณาเขตที่อันตราย สิ่งที่เป็นจุดเด่นของ Stalker 2 Heart of Chernobyl สำหรับผมก็คือ การออกแบบโลกภายในเกมที่น่าค้นหา กับ game design ที่ทำให้ผู้เล่นรู้สึกเหมือนตัวเองได้เข้าไปใน The Zone จริงๆ เกมที่ 4 Delta Force FPS Multiplayer ที่ภาพสวย Optimize ดี ที่ให้ประสบการณ์ที่แตกต่างจาก Call of Duty เนื่องจากโหมดการเล่นของเกม 2 แบบที่เปิดให้บริการในตอนนี้ก็จะเป็นโหมด Operation ที่มาในแนวทางของ Survival Extraction Looter Shooter ผู้เล่นจะลงไปยังพื้นที่ปฏิบัติการเพื่อทำภารกิจ ทำ challenge ต่างๆ แล้วเอาของกลับไปให้ได้มากที่สุด บนเงื่อนไขว่าถ้าเราตายของทั้งหมดจะ drop หายไปทันที ส่วนอีกโหมดจะใช้ชื่อว่า Warfare ที่ให้ผู้เล่น 64 คนเข้ามาทำสงครามต่อสู้กันเพื่อยึดพื้นที่ของอีกฝ่าย ซึ่งกติกาในโหมดย่อยของ Warfare ก็จะมีกฎที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ Delta Force สำหรับผมเป็นเกม Free to Play ที่เล่นสนุกมาก โครงสร้างของเกมออกแบบมาให้เข้าใจได้ง่าย มีระบบ Class Based Character ที่ทำให้ตัวละครแต่ละคนมีบทบาทในสนามรบแตกต่างกัน และทุกคนก็มีส่วนสำคัญต่อการแพ้ชนะจริงๆ เอาล่ะทั้ง 4 เกมที่ผมเลือกมาเล่าเป็นอันดับแรก คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าแต่ละเกมนั้นโดดเด่นเรื่องกราฟิก แม้เรากำลังพูดถึงเกมที่ภาพสวยระดับ next gen ทว่าในทุกๆ ปีที่ดำเนินไป กราฟิกของเกมมันก็จะค่อยๆ ขยับให้สวยขึ้นทุกปี แน่นอนว่าฮาร์ดแวร์ที่ใช้ก็จะต้องรองรับตามไปด้วย และทาง ASUS ก็มีกราฟิกการ์ดและเมนบอร์ดระดับคุณภาพ ที่จะมาส่งเสริมการเล่นเกมของเราให้มีความ smooth ยิ่งขึ้น กับ ASUS TUF Gaming Radeon RX 7900 XTX OC Edition 24 GB GDDR6 Radeon RX 7000 Series จะเป็นการ์ดจอที่พัฒนาเพื่อการเล่นเกมและการทำงานทางด้านกราฟิก โดยจะมุ่งเน้นเรื่องศักยภาพที่สูงขึ้นและใช้พลังงานน้อยลง เพิ่มระบบ AI ให้กับหน่วยประมวลผล รองรับ Ray Tracing ในแบบ Accelerator และมีเทคโนโลยี Frame Generation ของ AMD อย่าง FSR 3.0 ที่ยกระดับการ generate ภาพให้มีความลื่นไหลไม่สะดุด ช่วยดัน frame rate ให้ได้เยอะๆ แต่ภาพก็ยังสวยอยู่ ภายใต้สถาปัตยกรรมของการ์ดจอรุ่นนี้ที่เรียกว่า AMD RDNA 3 Architecture ความจุของ VRAM สำหรับ RX 7000 Series นั้นมากสุดที่ระดับ 24 GB VRAM ที่เหลือเฟือขนาดนี้ก็จะเข้ามาตอบโจทย์การเล่นเกม และการทำงานกราฟิกความละเอียดสูง ตั้งแต่ระดับ 4K ไปจนถึง 8K โดยเฉพาะงานวิดีโอที่ทำให้การ render ทำได้เร็วขึ้น เหมาะกับสาย Content Creator ครับ ในด้านของการระบายความร้อนก็จะเป็นระบบระบายความร้อนแบบ Dynamic ที่ประกอบด้วยพัดลม Axial Tech 3 ตัว Connect กับ Heatsink ในขนาดที่เล็กลง Military Grade Capacitor ที่ช่วยเพิ่มอายุการใช้งาน และสามารถทนทานอุณหภูมิที่สูงถึง 105 องศาเซลเซียส ทีนี้นอกจากการ์ดจอระดับเรือธงนะครับ PC จะเทพได้ก็จะต้องมีเมนบอร์ดที่ส่งเสริมศักยภาพของการ์ดจอด้วย นั่นก็คือ ASUS TUF Gaming X870 Plus Wi-Fi เมนบอร์ดใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวจาก ASUS ที่ผลิตขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์สิ่งจำเป็นทั้งหมดให้กับโปรเซสเซอร์ของ AMD Ryzen รุ่นล่าสุด ผ่านองค์ประกอบต่างๆ ตั้งแต่ Complete AI Solution ที่ใช้ AI มาช่วยเรื่องการ Overclock AI Cooling Tool สำหรับการควบคุมอุณหภูมิ และ AI Networking Tool ในการประสานงานการทำงานชุดอุปกรณ์ภายในตัวเครื่องให้เชื่อมต่อได้รวดเร็ว Premium Power Design เพื่อการจัดการพลังงานให้มีประสิทธิภาพและมีเสถียรภาพมากที่สุด ซึ่งก็จะตอบโจทย์กับโปรเซสเซอร์ของ AMD ทั้งในปัจจุบันและอนาคตครับ แล้วก็ Empowering Connection ที่รองรับการเชื่อมต่อที่หลากหลาย เช่น PCI Express 5.0 USB 4 ที่มีความเร็ว 40 GB per second และช่องเสียบ USB Type C ความเร็วสูงที่รองรับ Fast Charge ท้ายสุดก็คือการออกแบบให้สามารถติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ ที่ทำได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นช่องเสียบ PCI Express เสาอากาศ Wi-Fi และก็ช่องสำหรับติดตั้ง SSD เกี่ยวกับผลการทดสอบเกมจากการใช้ ASUS TUF Gaming Radeon RX 7900 XTX OC Edition 24 GB GDDR6 เล่นที่ความละเอียด QHD พร้อมกับเปิดฟังก์ชัน FSR นะครับ ผลการทดสอบก็จะได้ตามนี้ Delta Force ปรับกราฟิกระดับ Ultimate และเปิด FSR แบบ Quality frame rate ที่ได้ก็จะอยู่ในช่วง 150-200 เฟรมครับ Stalker 2 Heart of Chernobyl ปรับกราฟิกแบบ Epic แล้วก็เปิด FSR แบบ Ultra Quality frame rate ที่ได้ก็ประมาณ 80 เฟรมครับ Silent Hill 2 ปรับกราฟิกแบบ High เปิด Ray Tracing และ FSR แบบ Quality frame rate ที่ได้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 60 เฟรม ส่วน Call of Duty Black Ops 6 เล่นที่ความละเอียด 4K ปรับกราฟิกสูงสุด และใช้พลังดิบล้วนๆ ก็จะได้ frame rate เฉลี่ยที่ 100 เฟรมครับ เอาล่ะคุณผู้ชมที่สนใจการ์ดจอและเมนบอร์ดของ ASUS ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Official Website ของทาง ASUS นะครับ การกลับมาของ Dragon Ball Z Budokai Tenkaichi ในชื่อใหม่ว่า Dragon Ball Sparking Zero ก็เป็นเกมที่ผมเชื่อว่าแฟน Dragon Ball ส่วนใหญ่รอเล่นเกมนี้ เนื่องจากตัวเกมมีจุดเด่นในด้านของระบบต่อสู้ Dragon Ball Sparking Zero จะมีทั้งหมดเนื้อเรื่องหลักที่เล่าผ่านตัวละครหลักที่เราเลือก ไม่ว่าจะเป็นฝั่งตัวเอกหรือว่าฝั่งตัวร้าย จุดเด่นในด้านของเนื้อเรื่องก็คือเกมจะมีการนำเสนอตัวเลือกของตัวละครภายในเกม ที่จะพาเราไปสู่เรื่องราวแบบใหม่ที่แตกต่างออกไป ซึ่งก็ถือว่าเป็นสีสันให้กับเกมนี้ได้ดี เกมยังมีโหมดต่อสู้แบบกำหนดเองที่ให้เราเข้าไปเล่นฉากสู้ที่ผู้เล่นทั่วโลกสร้างขึ้นมา มีโหมด PVP โหมดทัวร์นาเมนต์ทว่าจุดที่ผมชอบที่สุดของเกมก็คงจะเป็นการออกแบบแอคชั่นตัวละครที่มีหลายแบบ และทุกแบบก็สามารถใช้สกิลเฉพาะเพื่อเคาน์เตอร์ได้หมด แม้แต่การปล่อยพลังท่าไม้ตายก็สามารถตอบโต้กันได้ด้วยระบบที่เกมเรียกว่า Blast Impact ความนิยมของเกมนี้สะท้อนผ่านการทำยอดขายใน 24 ชั่วโมงแรกได้มากถึง 3 ล้านชุด อีกทั้งเกมยังรองรับซับภาษาไทยด้วยครับ ณตอนที่ผมทำวิดีโอนี้ผมก็ได้เล่น Metaphor ReFantazio สักทีคุณผู้ชมครับ แล้วก็คิดถูกมากๆที่ซื้อมา ผมเพิ่งเล่นไปได้ประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับ และยอมรับเลยว่านี่เป็น JRPG ที่สนุกมากเกมหนึ่งเลย Metaphor ReFantazio นำเสนอเรื่องราวของอาณาจักรยูโครเนียที่เกิดเหตุการณ์พระราชาสิ้นพระชนม์โดยกระทันหันทำให้เกิดความสั่นคลอนขึ้นภายในอาณาจักร ผู้เล่นจะรับบทเป็นตัวเอกที่มาจากเผ่าเอลดา เผ่าพันธุ์ที่เหลือสมาชิกอยู่เพียงไม่มาก และยังถูกกล่าวหา ถูกตราหน้าเป็นต้นเหตุของภัยพิบัติของอาณาจักร เราจะเติบโตพร้อมกับองค์ชายที่เป็นบุตรในสายเลือดของพระราชาครับทว่าองค์ชายต้องคำสาปบางอย่างที่ทำให้พระองค์เหลือเวลาอีกไม่มาก หน้าที่ของพระเอกจึงต้องหาวิธีคลายคำสาปและตามหาคนร้ายที่อยู่เบื้องหลัง จริงๆในเรื่องมันมีประเด็นที่เป็นไฮไลท์นอกเหนือจากนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าผมเล่าไม่ได้ เนื่องจากจะเป็นการ spoil คุณผู้ชม เอาเป็นว่ามันมีประเด็นล้ำๆที่ทำให้เนื้อเรื่องน่าติดตามมากๆ ส่วนระบบการเล่นก็จะเป็น Turn Based RPG ที่ค่อนข้างไวกว่าเกมอื่นๆ ให้ feeling ใกล้เคียงกับเกม action เลยนะครับ ถ้านับเฉพาะความไวนะ การออกคำสั่งก็สามารถเลือกด้วยตัวเอง หรือว่าจะใช้ระบบ auto ก็ได้ นอกจากนั้นเกมยังมีรูปแบบการเล่นอื่นๆที่ช่วยเพิ่มความหลากหลายในการเล่น เช่นบางฉากก็ให้เรา stealth หลบมังกรที่กำลังหลับ หรือว่าฉากวิ่งหนีที่เราจะต้องข้ามผ่านสิ่งกีดขวางไปพร้อมกัน Metaphor ReFantazio จึงเป็นเกมที่ผมตั้งใจกับตัวเองเลยว่าหยุดยาวช่วงปีใหม่จะเล่นเกมนี้ให้จบให้ได้ครับ Dragon Quest 3 เป็นเกมคลาสสิก RPG Turn-Based เกมแรกในชีวิตที่ผมเคยเล่น ฉะนั้นการเอากลับมาทำใหม่มันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ผมจะไม่เล่นเกมนี้นะครับสำหรับภาครีเมคก็ต้องบอกว่าผู้พัฒนาสร้างเกมในฉบับนี้ออกมาได้อย่างร่วมสมัย ในขณะที่ความคลาสสิกแบบดั้งเดิมก็ยังมีอยู่ ด้วยตัวเลือกต่างๆ ที่เราสามารถควบคุมได้เอง ในทางกลับกันนะครับเกมก็มี option ตัวช่วยที่ทำให้เราเล่นเกมนี้ได้สะดวกยิ่งขึ้น เช่นระบบเลือก tactic เพื่อให้ตัวละครในเกมต่อสู้แบบอัตโนมัติตามกลยุทธ์ที่เราวางเอาไว้ ระบบเร่งความเร็วฉากต่อสู้ ระบบเลือกอาวุธชุดเกราะให้เอง ตัวเลือก auto heal แล้วก็มินิเกมที่ช่วยเพิ่มสีสันในระบบการเล่น กราฟิกก็ถูกยกระดับจาก pixel art ฉบับเดิมที่เล่นด้วยเครื่อง Famicom ให้กลายเป็น pixel art กึ่ง 3 มิติในสไตล์เดียวกับ Octopath Traveler จุดเด่นของภาคนี้สำหรับผมก็คือการพัฒนาตัวละครด้วยคลาสต่างๆ และการผสมคลาสตัวละครให้มีความสามารถหลายๆแบบ กับ World Map ที่กระตุ้นความอยากสำรวจโลกให้กับผู้เล่น เพราะว่าเราจะได้เจอกับภูมิประเทศที่ไม่เหมือนกันทั้งบนบก และก็การล่องไปในท้องทะเล พูดได้เลยว่า Dragon Quest 3 HD 2D Remake มาเติมเต็มวัยเด็กของผมเลยก็ว่าได้ครับ เหมือนเราได้ย้อนอดีตกลับไปเล่นเกมที่เราชอบในตอนนั้นอีกครั้ง จุดตั้งต้นของ Indiana Jones and the Great Circle นั้นเกิดขึ้นเมื่อโจรคนหนึ่งบุกเข้ามาขโมยโบราณวัตถุจากพิพิธภัณฑ์ อินดี้รู้สึกตัวกลางดึกเขาไปขัดขวางแต่ว่าไม่สำเร็จทำให้พระเอกของเราต้องออกผจญภัยอีกครั้ง นี่เป็นเกมที่ผมได้เข้าไปทดลองเล่นมาแล้วใน Xbox PC Game Pass นะครับ จากประสบการณ์ในช่วงสั้นๆประมาณ 3 ชั่วโมงมันทำให้เราค้นพบว่าเกมนี้ยังไงยังไงก็ต้องกลับมาเล่นให้จบ เนื่องจากระบบการเล่นถือว่าค่อนข้างสนุก ตัวเกมเลือกใช้มุมกล้องแบบ First Person ที่เราได้ออกผจญภัยในสถานที่ต่างๆ ซึ่ง Level Design ก็จะขึ้นกับ location ที่อินดี้ไปเยือน ถ้าเป็นโบราณสถานก็จะมีระบบการเล่นที่เน้นหนักไปในการไขปริศนาหาทางไปต่อ หรือถ้าไปในพื้นที่ที่เป็นเขตหวงห้าม ระบบการเล่นในแนวทางของการลอบเร้นและการเข้าต่อสู้ก็จะมาทดแทน เกมทำได้ดีในแนวทางของตัวเองนะครับ ช่วงไขปริศนาเราก็ต้องอาศัยการสังเกตและใช้ความคิด ส่วนช่วงแอคชั่นก็ถือว่าสนุกนะครับ เราจะได้เตะต่อยได้ใช้แส้ที่เป็นอาวุธประจำตัวของพระเอก เกมนี้ไว้ผมเล่นจบมาทำรีวิวเต็มๆให้อีกทีนะครับ Path of Exile 2 Action RPG ในมุมมอง Isometric ที่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเห็นครั้งแรกอาจจะคิดว่ามันเหมือน Diablo 4 มาก แต่ถ้าว่าพอเล่นจริงระบบการเล่นก็ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวครับ เนื่องจาก Path of Exile 2 จะมีความเป็นแอคชั่นที่ต้องอาศัยทักษะของผู้เล่นมากกว่า โดยเฉพาะการผสมผสานระหว่างการกลิ้งหลบและการใช้สกิล เกมนั้นว่าด้วยเรื่องราวของการตามหา Seed of Corruption ที่เป็นบ่อกเกิดของหายนะนำพาตัวเอกให้ได้เผชิญหน้ากับศัตรูที่ท้าทายจำนวนมาก ซึ่งบอสของเกมนี้ก็ถือว่ายากเอาเรื่องเลยครับ ความสนุกของเกมสำหรับผมก็คงเป็นการได้พัฒนาตัวละครของเราให้เก่งขึ้น จากการได้ Equipment และก็ Skill Gem สำหรับปลดล็อกสกิลใหม่ๆ ยิ่งเล่นไปไกลความสนุกมันก็จะมากขึ้น เพราะเราจะมีสกิลใหม่ให้ใช้ แล้วก็ไอเทมที่ drop ก็จะมีความหายากมากกว่าเดิมด้วย ยิ่งเล่นยิ่งเก่ง ยิ่งเก่งก็ยิ่งสนุก แต่ความสนุกก็จะถูกประเมินอีกครั้งเมื่อเราต้องวัดกับบอสที่ยากขึ้นตามลำดับ แม้ Path of Exile 2 จะยังอยู่ในช่วง Early Access แต่โครงสร้างพื้นฐานของเกมไม่ว่าจะเป็นกราฟิก เนื้อเรื่องและระบบการเล่นนั้นถือว่าแข็งแรง อีกทั้ง Playtime ก็ยาวนานไม่ต่ำกว่า 30-40 ชั่วโมงแน่นอน และเกมยังรองรับซับภาษาไทยด้วยนะครับ เอาล่ะเกมสุดท้ายเกมที่ 10 Sonic Cross Shadow Generation เกมนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าผมยังไม่เคยเล่นนะครับ แต่ว่าอยากเล่น ซึ่ง Sonic Cross Shadow Generation เป็นเกม Sonic Generation ฉบับ Remaster ของเกมต้นฉบับในปี 2011 แล้วก็จะเพิ่มโหมดเนื้อเรื่องใหม่ของ Shadow the Hedgehog ด้วย ฉะนั้นโหมดแคมเปญจึงแบ่งออกเป็น 2 part ระหว่าง Sonic Generation ฉบับปรับปรุงใหม่จากเกมเวอร์ชันคลาสสิกที่จะมอบประสบการณ์การเล่นเกมแบบผสมผสานระหว่าง 2D และ 3D พร้อมด่านที่โดดเด่นจากแฟรนไชส์ Sonic ซึ่งถูกปรับปรุงด้วยกราฟิกและการปรับแต่งรูปแบบการเล่นให้ดีขึ้น ส่วนอีก part ก็คือ Shadow Generation นะครับ โหมดใหม่ที่เน้นไปที่ตัวละคร Shadow ซึ่งก็จะมีองค์ประกอบการเล่นที่เฉพาะตัว เช่น Doom Power ที่ช่วยให้ผู้เล่นสามารถใช้ความสามารถใหม่ๆ รวมถึงการร่อนและการควบคุมเวลาโดยใช้ Chaos Control เนื้อเรื่องของ Shadow Generation จะดำเนินไปพร้อมกับ Sonic Generation นะครับ โดยเล่าเรื่องความพยายามของ Shadow ในการเผชิญหน้ากับ Black Doom ซึ่งก็จะเป็นคู่ปรับตัวหลักของ Shadow ครับ นอกจากนั้นเกมยังมีจุดเด่นเรื่องฉากสู้บอสที่ท้าทายด้วย เอาเลยครับ และนี่ก็จะเป็น 10 เกมที่ผมเลือกมา ก็คิดว่าเกมเหล่านี้จะเป็นหนึ่งในตัวเลือกให้คุณผู้ชมได้เล่นในช่วงหยุดยาวก่อนเข้าสู่ปี 2025 นะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ